ฮัลโหล สวัสดีครับผม ได้ยินชัดอยู่เนาะครับ ในมื้อนี้ผมสิมาบอกวิธีนะครับผม วิธีแก้ปัญหานะครับ จังหวะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ไม่มีเสียงรีเวิร์บนะครับผม เฮาไปหมุนจั่งใดแล้วมันก็ยังบ่มีคือเก่านะครับ เฮาหมุนตัวนี้ หมุนขึ้นจน 100 ก็ยังบ่มาคือเก่านะครับผม วิธีแก้นะครับผม วิธีแก้เดี๋ยวผมสิบอกต่อไปนะครับ นี่คือปัญหานี่เฮาสิเจอก็ต่อเมื่อเฮาเอาจังหวะจากรุ่นที่ต่ำกว่านะครับ เอามาใส่รุ่นที่ใหญ่กว่า เอามาเล่นในรุ่นใหญ่กว่า มันสิบ่มีเสียงเอฟเฟกต์นะครับผม คือสมมุติว่าผมไปเอาจังหวะจากรุ่น 950 มาจั่งซี้นะครับ เอามาเล่น 770 เสียงเอฟเฟกต์มันบ่มีครับ เสียงรีเวิร์บบ่มีนะครับผม จังหวะที่เราสร้างในเครื่อง 950 นะครับ ที่เฮาไปสร้างอยู่เครื่องรุ่น 950 750 ไว้นะ เอามาเล่นใส่ 770 บัดนี้เสียงเอฟเฟกต์บ่มาบ่ครับ คือจั่งเว้าอยู่นี่ก็เสียงรีเวิร์บไมค์ก็บ่มีนะครับผม วันนี้ผมสิบอกวิธีแก้นะครับ เลือกจังหวะนะครับมา จังหวะที่มันมีปัญหานะครับ ที่มันบ่ดังนั่นแหละครับผม โหลครับ ได้ยินชัดเนาะ เลือกจังหวะมาแล้วนะครับ เฮาก็กดเข้าตรงมิกเซอร์ EQ นะครับผม ปุ่มกลางเนี่ย ปุ่มกลางนี้เนาะ ตัวเบอร์ อ๋อ นี่ครับ ปุ่มนี้นะครับผม เข้ามา เฮาก็เลื่อนไปใส่หน้าเอฟเฟกต์นะครับผม นี่หน้าเอฟเฟกต์นะครับผม ทีนี้นะครับ เปิดจังหวะ เปิดจังหวะฟังเบิ่งนะครับ ว่ามันมีเสียงเอฟเฟกต์มาบ่ นิดนึง มีบ่ นะครับ คือตอนได้ยินอยู่นี่นะครับ มันก็สิบ่มีเสียงรีเวิร์บเนาะครับผม ลองหมุนเบิ่งนะครับ ลองหมุนเบิ่ง ลองหมุนเบิ่ง หมุนเบิ่งทั้งสองช่องเลย สังเกตนะครับผม ตอนนี้มัน 127 แล้วเด้อครับนี่ เห็นบ่ครับ 127 แล้ว แต่ว่าเสียงรีเวิร์บก็ยังบ่มาคือเก่านะครับผม วิธีแก้นะครับ เดี๋ยว วิธีแก้นะครับผม บัดนี้ กดเข้าไปตรงตัว F นี่ เห็นบ่ครับ ตัว F กล้องบ่โฟกัส ปุ่ม F แล้วกันนะครับ กดเข้ามานะครับผม เฮาสิเจอหน้านี้นะครับผม เห็นบ่ สังเกตนะครับ ตัวนี้นะครับผม มันสิเขียนว่า no effect นะครับผม no effect no effect นะครับผม บัดนี้ ลองเปิดจังหวะฟังเลยบัดนี้ เปิดจังหวะฟัง แล้วก็เฮาก็ค่อยหมุนตัวนี้ขึ้นไปนะครับ หมุน หมุน หมุนหาคำว่าหยังก็ได้ รีเวิร์บตัวใดก็ได้ครับ ฮอ 1 ฮอ 2 หยังแล้วแต่เลยครับ นี่คือกลุ่มรีเวิร์บนะครับ กลุ่มรีเวิร์บนะครับ กลุ่มรีเวิร์บทั้งหมดนะครับ มีแบบไหนให้เลือกนี่ครับ นี่ บัดนี้เฮากดจังหวะลองเบิ่งนะครับ ปกติมันอยู่นี่เนาะ มันอยู่ no effect นะครับ ผมเปิดไว้นะครับ มาแล้วครับ บัดนี้มาแล้ว กด exit ออกครับ ไปลดตัวนี้ครับผม ลดลงให้มันเหมาะสมครับ โอเคครับ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับผม บัดนี้เฮาก็เข้าฟังก์ชันนะครับ เข้าสไตล์ครีเอเตอร์ กดเซฟปกติเลยครับผม นี่ กดนะครับ เซฟปกติได้เลยนะครับ เซฟทับตัวเดิมไปเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผม วิธีใส่เอฟเฟกต์จังหวะนะครับผม โล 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 นะครับ ไมค์ก็มาแล้วนะครับ เอฟเฟกต์ไมค์ก็มาแล้ว เนี่ย โล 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 ครับผม เอฟเฟกต์ไมค์นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงส่ำนี้แล้วกันเนาะครับผม สอนใส่รีเวิร์บนะครับ ในจังหวะนะครับ จังหวะที่มันบ่มีรีเวิร์บนะครับ บ่ต้องตกใจนะครับ <laughs> เพิ่มจั่งใดก็บ่ได้นะครับ ไปเข้าตรงที่ผมว่านั่นแหละครับผม นี่ ตรง TYPE นี่ครับ นี่ จักมันอ่านว่าหยังดอกนะครับ ปุ่ม F <laughs> นะครับผม อันนี้กลุ่มรีเวิร์บนะครับ ถ้าเฮาอยากใส่คอรัส เฮาก็เลื่อนมาเป็นปุ่มคอรัสนะครับผม ครับ แต่ว่าส่วนมากก็มีแต่ใส่รีเวิร์บนั่นแหละเนาะครับผม ใส่รีเวิร์บนะครับ เป็นรีเวิร์บฮอนะครับ มาตรฐานนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะครับผม สวัสดีครับ